สวัสดีครับ ผมโชคจาก Dota สอง Shop Thai นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวดาบ Blink Dagger เล่มนี้นะครับผมโดยดาบ Blink Dagger เล่มนี้นะครับผมเป็นสินค้าที่ผมสั่งมาจากทางเว็บ WeLoveFi นะครับผมเพื่อมารีวิวให้กับทุกท่านได้ดูกันโดยเฉพาะเลยนะครับผมก็มันจะมาพร้อมกับไอเทมในเกมด้วยนะครับผมเป็นหีบอันนึงนะครับผมแต่เดี๋ยวเราค่อยไปดูทีหลังนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองแกะให้ดูก่อนนะครับผมว่า แกะออกมาแล้วเนี่ยมันจะสวยกว่าอยู่ในถุงหรือเปล่านะครับจริงๆมันก็เหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ค่อนข้างจะแกะยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่าหามุมแกะไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็แกะแล้วเนี่ยถุงมันขาดนะครับผมจริงๆไม่อยากแกะไอ้ถุงขาดนะครับก็เลยสุดท้ายก็ทำใจไม่ได้ครับถุงขาดอยู่ดีนะครับ เมื่อแกะออกมาแล้วนะครับผมคุณก็จะได้ดาบ Blink ที่มีความสวยงามแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับผมว่ามันแถมไอเทมอะไรนะครับผม ก็จะมีกระดาษอันนึงนะครับผมเขียนเอาไว้ว่ามันเป็นของแท้นะครับผมโดยเป็นกระดาษยืนยันที่มีโลโก้ของตัว WeLoveFi แล้วก็โลโก้ของตัว Dota ทู นะครับผมแถมมาให้ด้วยหนึ่งอันนะครับผมส่วนไอเทมในเกมเนี่ยก็จะเป็นหีบ Sculptor Monument นะครับผมซึ่งจะได้มาเป็นการ์ดนะครับผมแล้วก็จะมีโค้ดให้คุณเอาไปใช้ redeem ในเกม Dota ทู ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่านะครับผมว่ามีไอเทมอะไรบ้างนะครับผมไอเทมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมจะเห็นได้ว่ามันเป็นขยะซะมากนะครับผมมีสวยงามก็คือตัวของ loading screen ของ Doranger อยู่อันเดียวนะครับผมสำหรับหีบอันนี้นะครับผม มาว่ากันที่รายละเอียดของดาบ Blink เล่มนี้นะครับผม ไม่ว่าผมจะมองจากมุมไหนนะครับผมผมก็เห็นได้ถึงความละเอียดอ่อนนะครับผมที่ทีมงาน WeLoveFi เนี่ยได้จัดทำดาบ Blink เล่มนี้ขึ้นมานะครับผมเรียกว่าแทบจะเหมือนกับดาบ Blink ของจริงที่หลุดออกมาจากในเกมเลยนะครับ น่าจะเหมาะกับหลายท่านนะครับผมที่ชื่นชอบในการสะสมสินค้าจากเกม Dota ทู หรือว่าเป็นนักคอสเพลย์นะครับผมเพราะว่าดาบ Blink เนี่ย เป็นไอเทมที่เหมาะกับทุกฮีโร่เลยนะครับ
Blink Dagger? Really?
ขนาดนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ นิ้วนะครับผมแต่ในเว็บเนี่ยบอกไว้ประมาณ สิบสอง นะครับก็คงจะเป็นถ้าเกิดคุณงองอก็คง สิบสอง ได้นะครับสำหรับดาบ Blink อันนี้ โดยราคาที่ผมสั่งซื้อมานะครับผมอยู่ที่ ยี่สิบ เหรียญนะครับผมไม่รวมภาษี สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และค่าส่งมาไทยอีกประมาณ ยี่สิบ เหรียญถึง สามสิบ เหรียญนะครับผม ก็เรียกว่าถ้าใครอยากได้ดาบ Blink เล่มนี้ก็ต้องทุ่มเททุ่มทุนกันนิดนึงนะครับผม ก็ถ้าท่านมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรนะครับผมก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดสนใจเรื่องเกี่ยวกับการรีวิวไอเทมรีวิวสิ่งต่างๆในเกม Dota ทู นะครับผมก็อย่าลืม Subscribe Channel ของเราไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ